เลือกสีตัวเครื่อง iPhone กันมาทั้งทีแบบนี้ใส่เคสโชว์สีตัวเครื่องกันดีกว่า ตัวนี้เป็นเคส iPhone ที่ใสกิ้งกิ้งเลยครับ วัสดุอะคริลิกเคลือบ AR Anti Reflection ช่วยลดการสะท้อนทำให้ได้เคสที่มีความใสแบบนี้ น้ำหนักเบาแล้วบางมากๆด้วยครับทำให้เมื่อเราใส่เคสแล้วเนี่ย มันจะจับแล้วรู้สึกพอดีมือแล้วแบบมันเหมือนแบบเพิ่มมานิดเดียวเองอะความหนา และไม่ให้มันจืดมันจางเกินไปด้วยสีของวงแหวน MagSafe ตรงนี้ รวมไปถึงขอบกันเลนส์กล้องที่มีแถบเส้นสีแบบนี้ครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือปุ่มด้านข้างที่ทำให้ดูไม่น่าเบื่อจนเกินกรอบด้านหลังยกนูนขึ้นมาปกป้องเลนส์ได้ครับ ส่วนด้านหน้าจะพอดีกับฟิล์มหน้าจอครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เคสกันกระแทก เหมาะกับคนที่ชอบความบางจริงๆ แม่เหล็กด้านหลังใช้เกรด N52 ที่แน่นหนึบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะติดกับอุปกรณ์อะไรหรือว่าจะชาร์จไร้สายเนี่ย ก็ชาร์จได้ไร้กังวลใส่ให้ดูทุกสีครับ อันนี้สีฟ้า สีดำครับ สีขาว ต่อมาสีเทาครับ และสุดท้ายสีส้มสีที่ใส่มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ใครที่อยากโชว์สีตัวเครื่องและชอบความเบาบาง จัดได้เลยที่พิกัดที่แปะไว้ตรงนี้ครับ ไปครับ